ครูตี๋ครับผู้หญิงบล็อกทุกช่องยกเว้นไลน์พอผมทักไปเขาบอกว่ารักผมมากแต่เขารู้สึกผิดเลยบล็อกอันนี้คือผู้หญิงเกมใช่ไหมครับเพราะการกระทำมันสวนกันอันนี้แสดงว่าเราก็ติดตามครูตี๋มาสักพักแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันแล้ว ใช่เนี่ยเรามองเกมออกเพราะการกระทำมันสวนกันอันนี้ครูตี๋เรียกเทคนิคนี้เรียกว่า contrast เทคนิค contrast พอ contrast กันแบบนี้ปุ๊บเราฝืนไม่ได้ก็รักกูนี่หว่าแล้วบล็อกกูทำไมวะเฮ้ยกูมีความหวังงั้นกูต้องดันแชทต่อไปทำดีกับผู้หญิงต่อไป สินะเพราะเขายังรักฉันอยู่เนี่ย ง่ายๆเนี่ยวิธีหยอดทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามเออแต่ลูกศิษย์ครูตี๋ไม่หลงเกมนี่ไงรู้เกมเชี่ยแม่งล่อกูแล้ว <laughs> อันนี้คือเกมไม่ต้องไปตามเฟรมผู้หญิงนะแต่ครูตี๋จะบอกงี้ว่าวิธีการรับมือ เราไม่ต้องชักไม่ต้องอะไร เธอบอกรักมาเรากดหัวใจบอกรักให้มากกว่าเธอให้เกินสัดส่วนทองคำไปกูบอกรักมากกว่าผู้หญิงบอกมาสองประโยคกูบอกไป สามสี่ ประโยคเลยดันความสัมพันธ์เอาให้เจอกำแพง